สบายดียินดีต้อนรับกระสู่ซ่องบ่าวไก่น้องลีเนาะเมนี้ฮักสิมาเยียนสอบหรือว่าสอบเยียนสอบเรื่องอันเร่องน้ำอื่นอย่างนะการน้ำหอดเนาะนี่ตัวนี้เจ้าตัวนี้เนาะโมเมนต์ตัวนี้ได้โมเมนต์ตัวนี้อุ้ยมียสบายดึเข้ากล้องเข้าอีกนี่คือเจ้าตัวนี้เนาะ นี่เขาจะมาเสกมันกันเลยสองเครื่องเลยเนาะหนี่การน้ำหอนทำงานบ่ได้ายบูดเป็นอย่างเนาะเอาตัวงต้เขาจะมาเสกเสกสายก่อนเนาะเสกสายสวิตซ์เล้วก็ร์โคดโดลวดตัวนี้เนาะโดลวดที่นำหอนนี่เนาะกับการนำหอนตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เสกแบ่งกันเลยเนาะอันนี้ก็สำคัญเนาะอันนี้ก็มีส่วนสำคัญคือกันบางทีก็ตัวนี้เสียตัวนี้เสียตัวนี้ตัวนี้บอเสียตัวนี้เสียก็มีเนาะ ไฟนี้ก็แสดงธาตุนะสายไดร์นุบุไดรกับโบกเกี่ยวกันเนาะ <S <S สิ่งห์ช่าสีตรวจเสร็จคือสายแล้วก็สวิตตูตัวนี้เนาะนี่ตูตัวนี้เนาะอะไรต้องการมากมามาอมาแล้วก็ลื้อออกมาเรียบร้อยเนาะแล้วก็พดท้องแดงตัวนี้เนาะเเษมึงมันขาดว่ามันลุงมหูรั่วลุล่มกาวพ มีทำนี่เนาะบอกมันใส่งานได้หรือบอกเอา้าเขาจะมาเริ่มเซกกันเลยเริ่มจากซ้ายก่อนเนาะเดี๋ยวเอาหาสายมันก่อนนี่นะครับใส่ระบบตีตีตีนาะใส่ระบบตีตีๆๆนะ,นต,ะต,ๆๆนะต่างกันแต่ต,ตัวตีตีนะเอาเปิดไฟจะบอกเนาะเสน้นนึงก็จะไปจับอ,อีกนี่เนาะอินเต่แรกเป็นเซ็มนี้จะปูตะปีกู่ในกลดเลยเลยนาะเห็นซองตรงทีมีเห็นมั้ยน,น,นะ แค่ตัวมันจะดังน,น่ะเดี๋ยวนะดังน่ะฐานนี้บบนดังดังเตรงผ่ารบุขาดบุขาดบุขาดเก็บจบแล้วหนึ่งนะสองสวิตนะเน้อมือจะมานิดนะ นุ้ยสายมันเจอเย็นในบนผ้าไปแล้วนะุ้ยมาด้วยนี่จอยเปิดกดมันกดดังออันกดเะยอากทีเวลาในนี้เนจะดีได่โอ้ดังดังเสบียงเบาะอ้า เปิดไปก่อนนะเนาะเพื่อเสกเนี่ยเสกเสกเสกเอ่อต้ก้นในน้ำนะเนาะเกิดนี่กดนี่เกิต่อร่วมกันเบิดเลยเนาะนี่ต่อเลยกลดสวิงสวิงคู่เปิดเปิดเปิดรถทำงานแล้วเนาะผ่านสวิงแล้วเนาะเข่าตัวน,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 นี้ไฟมาเข่าก้นตัวเนี้ยเห็นบอกนี่เนาะอันนี้คือนิ้วต้นแล้วกับอันเป็นนะลายนิ้วต้นเนาะเพื่อว่าตัวนี้เป็นกาวเนาะ นนะสใส่ระบบมมหอ,อัอนตีตีตีเก่านะะบ,บโคตอเนนอันเบรมเนะียมาเซ็มงกนทนาะสอันนะี้เนาะออกีนมานากล้งเนมานาโอ้ดังอีก่อยนะึ่งะดังอีกตีคอยหนะึงเนะาะยันบุกดิปับ๊บมาใสา่ เตอีกทีนะปั๊มมาใส่คุณหนึ่งนะขนนะนี่นะนี่นะเห็นบอเรีว่าใช่ได้ใช่ได้จสวก่อนนะแปลไปได้จตะเดินะปกติเลยนะอันนี้เอตำแล้วนะขืนข้นนะเปิดนี่นะ นนิิารนเดน่าโอเคเนาะผ่านอันตัวนี้กับโบตยาเดซินเปรเซ็ตตัวนี้เนาะปิดโหลดอันนี้เสร็จกิดไว้ก่อนเลยเนะาะเปอส์เซ็ตกดกินโหลดเกี่ยวกันกับตัวนี้อีกเสร็จตรงเลยเนาะนี่นี่เนาะขึ้นกดล้วนนี่โบขาจะไดงว่ายงใส่ได้เนาะ เอสิมาเอาไปบห่อเหมือนกะันเนาะสีด่างนีดัางนี่อนเนาะอันนั้นต่อไปมาเสกบนว่ามันสอดโลโก้เหมือนกะัอันนี้คือต่อหารดันเลยแนละ้วอันนี้โค้งใส่นี่เราันสอดโลโก้เหมนกันะจะไดงว่ามันได้สอดโลโก้มาแสดงว่าอยู่ในยังปกติเนาะ ใส่ใหญ่เน,นาะเกือบปกติบางที่อาวัดวัด well. ตัวนี้เปิดสวิตแล้วสวิตกดใต้วัดตัวนี้บ okay. okay. э ุกขึ้นเนาะเอามาลองถอดเอาตัวนี้ว่ามาวัดบนใส่ใส่เนาะมันมถอดได้แล้ววัดบุกขึ้นแล้วว่าตัวนี้วัดบุกขึ้นเนาะเปิดกดสวิตแล้วยังวัดบุกขึ้นแล้วมาถอดวัดใส่ใส่ใส่ขาบอสอันนี้ เนาะที่ไหนนี pues ่น mm ี่นี่นี่นีเนี่นี่นีดนีนี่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 นา่แสดงว่นส่นี่ขา่นานี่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 นีา้ี่น nah. ี uh ่น huh. so ีここ่นี่ขาดคือว่าใส่นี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 ่ว่า่นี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 ่ี่ีี่นี่นีง่ายๆเนาะนนี่งี่นี่นน่นนา่นาเน่สี่นาะ แต่งานได้พอสามเสกเปิดสวิตเนาะแล้วก็มาเสกตัวนี้เนาะเสกผ่านเสกผ่านเสกพุ่มอันนี่เนาะผ่านเข่าพุ่มอันน้ำหอมอ่อนมันมันขาดบอก้าหากว่ามันบอขาดมันก็จะึ้นเนาะมันก็จะึ้นแล้วเจมิเตอร์มันก็คือยสซีหอกเนาะใส่กระโปง งูขื่นง่ายๆเนาะแต่บอกกันว่าเสกแล้วยังบุขึ่นเนาะผมม,มันใจน่าก็ะอน,นออกมาแล้วออกมาแบบนี้แล้วมาเจ็บมาเจ็บพุ่งตัวนี้เนาะมันขื่นอันนี้มันขึน้น,นสแสดงว่าเจมิเตอร์ด,ดีขื่นแสดงว่ามีโอมเพราะตันทา,ทานเนาะแสดงว่าเบาขาโอเคเราขอดูทดลองกันเนาะเขาลังจากเขาสอนไปแล้วไปแล้วเนะาะว่าใส่ไดในบัวใดเนาะ นีไ่ไฟไฟกระเสียบแล้วเนาะเสียบปื้ดตะกุดหนาะปื้ดตรงนี้เนาะมันรวมินังส์ตรงกันเนาะกดเด้ไหมฮะไฟแดงเนาะมันสีหอนบวบ้อนบวบไปเน,ะนาะง้นหอนเนาะหน้าเห็นแล้วว่าเจ้านี่ ีการกดเลยเนาะนี่ๆๆๆโอ้ใส่ได้ในสะ่ได้เนาะโอเคแนละ้วคือว่าใส่ไดนะ้เนาะคือว่าสเร็จไปแล้วเนาะสหรับกดบวบลองอยู่เนาะไป <laughs> สำหรับการสอมหรือว่าตรวจเสกตรวจเสกว่ามันเสียบอนน่เนาะการสอมก็สอมคือตัวแดงเปนเสียเนาะถาวรโคตรท้องแดงที่วา่าทำเหตุความอ่อนมันเสียคือถิ่อเดียวเนาะถ้าถาวรโคดตู่มันเสียเนาะแต่ตู่ที่ว่ากลมๆนั่นแหละเสียคือเปลี่ยนใหม่ได้เนาะถ้าว่าเสียเปลี่ยนใหม่ได้เนาะสายขาดก็เปลี่ยนสายใหม่เนาะโอเคคือประมาณนี้เนาะคือเป็นแนวทาง สลับทีโบจะขินเครื่องการาน้ำหอนเก่าเนาะไ้มีกระเป๋ายัดเงินเนาะับตรวจสิทธิ์สามารถสอบไม่ไหวได้เนาะ,ะสิประมาณนี้เนะนพิลาประการใดกับขอขอภัยเนาะบ๊ายบาย